นี่อีหล่ามาเล่นทุ่งนาเด้อจ้า อีหล่ามาพาไปเบิ่งเห็ดเด้อจ้า ว่าสิออกบ่
ข้าวกำลังงาม เนี่ย ซ่อมโซลาร์เซลล์ น้ำบ่ไหล
สิพามาเบิ่งเห็ดจุดแรกก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิย่างไปต่ออีก
มาหาเห็ด
สิพาไปเบิ่งจุดแรก
แต่กี้มันเคยออกอยู่นี่เด้ต้นข้าว เนี่ยอยู่โพนเนี่ย เขาเอิ้นโพนเหรอ จอมปลวก จอมปลวก อิหยัง
เห็ด เห็ดหยัง
แต่กี้มันก็มีแต่เห็ดปวก มีเห็ดเบี้ย เอ้า เห็ดปวกออกอีหลี เฮ้ย เนี่ยทุกคน เห็ดปวก ออกแฮงๆ ต้นข้าว เห็ดปวกอีหลี
ก็น่าจะมีอีกนะแม่ ว่าไหม
ไปหาอีก มันมีดอกเดียวนึง น้ำเต็มคลอง
เด้อจ้า เขาสิพาไปเบิ่งอีกหนึ่ง อีกจักจุด บ่มีหลายจุด
แถวนี้มีบ่นี่ ในโคกในป่านี่
ไปกันจ้า ย่างผ่านหม่องที่ไปทางพุ้นก็สิมีเห็ดเด้อจ้า
ทุ่งนา อันนี้เห็ดอีหยังขนาดนี้เต็มเลยนี่
โอ้ ไผฮู้บอกอีหล่าแหน่เด้อจ้า อีหล่าบ่ฮู้
เนี่ยเห็ดอีหยังนี่เต็มเลยนี่
ไผฮู้บอกอีหล่าเด้อจ้า เพีย อันนี้คือ
คล้ายๆ เห็ด คล้ายๆ เห็ดอันละโงกในป่ายูคาสิ
แม่น
เนาะ
เฮาสิย่างไปเบิ่งต่อทางพุ้นกันเด้อจ้า ว่าสิมีบ่ เบิ่งกันจ้า
เออ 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 เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย เห็ดอีหยังหนอนี่เนาะ
เนี่ย แม่มา มา นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะเบิ่ง นี่เด้อจ้ะ นี่เป็นเด้อจ้ะ เนี่ย มันเป็นจังซี้ล่ะ เนี่ย จังซี้
มันแตกต้นดินแตกต้นนี่ นี่ นี่ นี่
นี่เด้อจ้ะ ดอกบักใหญ่เลย
เออ เห็ดอีหยังนี่
แต่เห็ดที่เราบ่เคยเห็นเนาะ
จักสิกินได้บ่ได้เนาะ
ถ้ากินได้ก็กิน ถ้ากินบ่ได้ก็บ่กินดอกจ้ะ จ้ะ
เอาไปแกงให้พ่อกินบ่